พี่ฝ้ายสภาพจิตใจตอนนี้เป็นไงบ้าง
อืม เป็นยังไงบ้าง
โอ้แฮปปีมาก
คะ
อ้วนท้วนสมบูรณ์ <chuckles> กิน <chuckles>
กินอิ่มนอนหลับ
ค่ะอืม
กินจนตัวจะแตก
อืมอืม
ค่ะ
อืม
อืมอืม
กลับมาเป็นโสดอีกครั้งหนึ่ง
ดีค่ะ ก็โอเคนะ <laughs> ก็รับสภาพไปค่ะ ก็ตามนั้น บางอย่างเราไม่ได้คิดว่าอยากเป็นนะ แต่ว่าพอมันเป็นเราก็
อา
เออ เราก็ยอมรับมันได้ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
มีคุยกันบ้างไหมคะ
เออ
คุยค่ะ คุย คุย เอ่อ ตั้งแต่เกิดเรื่องก็คุย คุยกันเรื่อย ๆ เลย ก็ยังเป็นเพื่อนกันอยู่ จริง ๆ แล้วฝ้ายกับพี่แม็กซ์มีความเป็นเพื่อนกันมาก มากกว่าเป็นแฟนด้วยซ้ำอะค่ะทีนี้พอ
อืม
พอเลิกกันเนี่ยมันก็ไม่ได้แบบ ฝ้ายเองก็ไม่ได้ไปโกรธอะไรเขา อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
ใช่ก็คุยได้สบาย
อืม
ๆ เลย
อย่างเรื่องที่มันมีข่าวมือที่สามเป็นน้องน้องมีนอะไรอย่างเงี้ยเราได้คุยกับตัวน้อง
อืม อืม
ใครนะคะ
บ้างหรือยังคะ
น้อง น้องอะไรน้องพิมเหรอน้อง
น้องน้องมีนเออเออพิมพ์
ใช่ไหมโอ๊ย
พิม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 
พิมพ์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 
เออ นั้นฝ้ายไม่ ไม่ได้คุยกับน้อง แล้วก็ไม่ ไม่เกี่ยวกับน้องดีกว่า เอางี้ เพราะว่าจริง
ค่ะ
ๆ แล้วเนี่ยเจอกันตั้งแต่ยังถ่ายละครเรื่อง
ค่ะ
เรื่องเนี้ยที่น้องเล่นอยู่แล้ว ฝ้ายก็เจออยู่แล้วค่ะ ไม่มีอะไร
อืม
ก็คุยกันปกติ
อืม
ปกติ ไม่ ชไม่ใช่
อืม
ไม่ใช่เลยค่ะ สงสารน้อง <chuckles>
อื ม
ค่ะ
ค่ะ อา แล้วมีแบบ เขาเรียกอะไรนะ หนุ่ม ๆ เข้ามาวนเวียนบ้างไหมพี่ตอนนี้?
อุ๊ย วนตั้งแต่ยังไม่เป็นข่าวเลยค่ะ <laughs> ก็มี
อา
ก็มันก็มีบ้าง เพราะว่าแบบว่า
ค่ะ
เอ่อ พอยิ่ง ยิ่งพอมีข่าว อย่างเงี้ย พอ พอเขารู้ว่าโสด เขาก็ เออ เข้ามาพูดคุย อะไรอย่างเงี้ย
อืม
ใช่
อา เห็นว่าแบบไปคอนซงคอนเสิร์ต
คอนเสิร์ต
ชีบอยที่พัทยา <laughs> เห็นควง
อุ๊ย ตายแล้วตาดีกันจริง ๆ เลยนะคะ เออแต่ฝ้ายฝ้าย ฝ้ายเป็นคนไม่ปิดอยู่แล้วไงถ้า
ค่ะอืม
ถ้าไปก็ไป อะไรอย่างเงี้ยแต่อย่าอย่าควงสิ
อืม
ไปกันเยอะมากเลย วันนั้นไปกันแบบเกือบ สิบ คนน่ะ
อืม
ใช่ ไปดูคอนเสิร์ต
เห็นแบบว่า คนตาดี เห็นแบบว่าควงกับหนุ่มบาส
ควงเลยเหรอ
ควงเห็น
ค่ะ
ทำไมทุกคนรู้จักอะคะ <chuckles>
บาส Better Weather
อ๋อ ก็ ก็พูดคุยกันค่ะจริง
ค่ะเออ
ๆแล้วคือมันเหมือน มัน มันเริ่มต้นคุยด้วยแบบ ไม่ ไม่ใช่อยู่ดีมาจีบเลยนะไม่ใช่นะ
อืม
ก็คือแบบว่าเหมือนเราไป ไป ไปพูดคุยเรื่องอาหารเสริม อะไรงี้มากกว่า
ค่ะเออ
ใช่ค่ะ แล้วก็เลยได้คุยกัน
คือเป็นหนึ่งใน
เออ
list ที่เข้ามาจีบเราอย่างงี้หรือเปล่า <laughs>
โอ้โฮในลิสต์เลยเหรอคะ อยากจะมีสัก สิบ คนจริง ๆ
เออ
ก็ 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 ก็ค่ะ ตอนนี้มันก็เหมือนแบบว่าทุกคนเป็นเพื่อนกันแล้วก็พูดคุยกันไป
เอออืม
เพราะว่าฝ้ายค่อนข้างชัดเจนในเรื่องของความรู้สึก
ค่ะ
แล้วก็ความสัมพันธ์ แล้วก็จะบอกตลอดใครก็ตามที่เข้ามาคุย จะบอกว่า เฮ้ย ตอนนี้เราไม่ได้พร้อมคบใครนะ
ค่ะ อา
เพราะว่าเรา <chuckles> แต่เห็นไหมจะให้พูด เรา คนเรามันไม่ได้ลืมแบบอะไรกันง่าย ๆ เนาะเออ
ค่ะ
ใช่ คือแบบว่าฝ้ายก็เป็นคนที่ถ้าจะคบใครค่อนข้างทุ่มเท แล้วก็จริงจัง
อืม
ถ้าจะเริ่มต้นคบใครใหม่ ก็คือเราต้องเคลียร์ความรู้สึกเรา
ค่ะ
จากพี่แม็กซ์ให้ได้จริง ๆ ก่อน แล้วเราก็ค่อยเดินหน้า
อืม
อย่างกับพี่แม็กคือปิดตายเลยเหรอคะ
อืม
หรือว่ายังไง? <chuckles>
กับพี่แม็กซ์อะ คือตอนนี้มัน มัน มันเป็นแนวแบบไม่เคยพูดคุยว่าจะกลับมาคบกันเลยนะคะหมายถึงว่ามัน
อืม
มันอาจจะมีบ้างที่นึกถึงอะไรดี ๆ ซึ่งเขาเองเขาก็เป็นเหมือนฝ้ายนี่แหละ
ค่ะ
อะไรอย่างเงี้ย แต่ว่า
อืม
ในเมื่อพี่แม็กซ์เขาเลือก เลือกแล้ว
อืม
เลือกที่จะใช้ชีวิตแบบนั้น ฝ้ายก็ได้แต่แบบ เออ ให้เขามีความสุขกับสิ่งที่เขาเลือกดีกว่า เพราะว่าตัวฝ้ายเองฝ้ายไม่ได้ไปแบบ ไม่เข้าใจตัวเองเหมือนกันก็ไม่ได้โกรธไม่ได้อะไรจริงๆมันอะไรที่เป็นความสุขของเขาก็ให้เขาทำค่ะ
อืม
กับบาสนี่คือถือว่าเข้ามาจีบเลยไหมคะ
อืม จีบเลยไหมคะ?
พี่บาสไม่ไม่ใช่แนวแบบเข้ามาจีบแบบ แบบผู้ชายทั่วไปที่มาลุยๆอะไรอย่างเงี้ยซึ่งเขาเขาก็เป็นคนที่มีทัศนคติในการใช้ชีวิตที่ดี
เออ เออ
ในการทำงานที่ดีเราคุยแล้วก็รู้รู้สึกว่าเออจริงๆแล้วเขาก็ให้แง่คิดอะไรเราได้เยอะเหมือนกันเนาะอะไรอย่างเงี้ยเหมือน
อืม
ค่ะ
เหมือนพูดคุยไปเรื่อยๆมากกว่าเพราะฝ้ายก็ชัดเจนกับพี่บาสเหมือนกัน
พอควงกันไปเที่ยวแบบนี้หลายคนก็อาจจะคิดว่าพี่ฝ้ายแบบเปิดใจใหม่แล้วหรือเปล่า
อืม เออ ไปแล้ว
เปิดใจไหมเปิดใจค่ะเปิดใจแน่นอนเพราะว่าถ้าไม่เปิดฝ้ายก็คงคุยไม่ได้แล้วก็เป็นคนที่จริงๆแล้วคุยกับคนยากหมายถึงว่าเวลาเวลาคุยเนี่ยจะไม่สามารถคุยทีนึงเยอะๆได้
อา ค่ะ
อืม
คุยทีละคนคบทีละคน
เออ เออ
เพราะการเอ่อการที่คุยกับพี่บาสก็ก็ก็เปิดใจค่ะใช่เปิดใจ
ค่ะ
แสดงว่ารู้จักมาก่อนก่อนหน้านี้ใช่ไหม
อา ก่อนหน้านี้
ไม่ค่ะไม่ได้รู้จักกันมาก่อนมันมีตัวแม่สื่อ <laughs> มันมีตัวแม่สื่ออยู่
ค่ะ
เป็นในวงการ
ใน ในวงการเลย
โอ้
เลย
ไหม?
ยใช่ค่ะไอ้ตัวแสบเลยคือมันก็เหมือนเหมือนรู้ว่าพี่บาสโสดแล้วเขาก็เหมือนแบบค่อนข้างแบบไม่ได้เจ้าชู้ไม่ได้อะไรอะไรอย่างเงี้ยคือเรา
ใช่ไหม
เออ
เราก็ไม่ได้อยากเจอผู้ชายเจ้าชู้นะเราก็ชัดเจนแล้วแล้วก็เหมือนฝ้ายเนี่ยเอ่อตอนตอนคบพี่แม็กซ์ฝ้ายค่อนข้างจะทุ่มเทมาก
ค่ะ
ค่ะ
คือเต็มที่แต่เวลาเวลาคบใครเต็มที่อยู่แล้วตอนนี้เราก็รู้สึกว่าต่อไปนี้ใครจะคบเราเขาเขาต้องเหมือนเหมือนต้องกลับกันอะเหมือนเขาต้องมาดูแลเราแล้วล่ะอะไรอย่างเงี้ยแล้วคราวนี้ไอ้ตัวแม่สื่อนี่มันก็บอกเฮ้ยคนนี้โอเคเลยนะนี่แต่เริ่มต้นไม่ได้คุยบอกให้ให้จีบกันเลยนะให้คุยเรื่องของการแบบเฮ้ยซื้อของอะไรอย่างเงี้ย
อืม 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 อา ค่ะ
แล้วก็แบบว่าเออลอง add ไลน์ไปแล้วก็โอนเงินไปนะพี่นู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยก็ไม่คิดอะไร
ขายของไปอีกเออ
ใช่เออขายของกันขายของ
แล้วตอนนี้สนิทกันไหม
เออ
ซื้อชาระบายคะ
ครับ ตอนนี้สนิทกันไหมครับ
ก็สนิทค่ะพูดคุยปกติแต่ว่าไปจะบอกพี่บาสตลอดว่าเฮ้ยเรื่อยๆนะ
ไป
ถือ
คุยไป
อืม
ถือว่ามาวิน
เรื่อยๆ
มา
ที่สุดไหมพี่บาส
อืม
<laughs> ไม่ได้คุยกับคนอื่นค่ะ
อ
เอืออย่างนี้กลัวแบบพี่แม็กซ์จะเข้าใจว่าเฮ้ยมันเร็วไปไหมหรือกลัวคนจะมองว่าเฮ้ยมันเร็วไปหรือเปล่า
ม อเออเร็วไปไหม?
อ๋อไม่หรอกคือการเปิดใจเนี่ยฝ้ายว่ามันไม่ใช่หมายความว่าเราต้องต้องไปคบกันหรือมี
เปิดใจ
ค่ะ
เป็นแฟนใหม่นะ
อืม
ทุกคนมันมีช่วงนี้พอเราเลิกกับแฟนเราก็จะมีความรู้สึกหนึ่งมันมันมันต้องกลับมาดูแลตัวเองใช่ไหมคะพอดูแลตัวเองเสร็จปุ๊บเราก็เริ่มเหงาพอเหงาปุ๊บเราก็หาคนคุยแต่ฝ้ายจะบอกตัวเองตลอดว่าจะไม่อยากคุยกับใครเพราะว่าเราเหงาเพราะเราแบบเราเหมือนไปหลอกเขาอะ
ค่ะ อืม
ทีนี้อย่างกับพี่บาสก็บอกตรงๆว่าโอเคเฮ้ยเธอแบบเธอเป็นคนดีเธอเป็น good boy เราก็อยากรู้จักเอาไว้
อืม
ซึ่งตัวเขาเองเขาก็อยากรู้จักเราเอาไว้เพราะว่ามันก็มีแบบบางอย่างที่เขาเจอเราเขารู้สึกเฮ้ยฝ้ายโอเคอะไรอย่างเงี้ยก็คุยกันไปในที่สุดแล้วมันอาจจะไม่ได้คบกันหรือไม่ได้เป็นแฟนกันก็ได้ใช
ค่ะ อื
อย่าง
่
ม
นี้พี่แม็กเขารู้ไหมคะว่าเรากำลังคุยกับพี่บาส
รู้ค่ะ
ก็คือ
อืม
รู้
เล่าไม่ฟัง
ก็เขา
ก็เขาคุยกับใครฝ้ายคุยกับใครก็รู้กันทั้งคู่
ก็คือปรึกษากันตลอด
อ๋อ
ใช่ค่ะปรึกษากันตลอด
แต่แล้วตอนนี้เขาก็คุยกับคนมีคนคุย
ให้เขาตอบเองดีกว่า
<laughs>
แต่เหมือนพี่แม็กเขาก็เป็นห่วงเราอยู่เหมือนกัน
เออ เขาเป็นห่วง คือเขาเขา
อา
เขาก็บอกว่าเขาอยากให้เราเจอคนดีจริง ๆ
ค่ะ
ใช่
อยากให้เจอคนดีจริง ๆ แล้วอยากให้ อยากให้ฝ้ายมีความสุข อะไรอย่างเงี้ยซึ่งอย่างตัวพี่แม็กซ์เนี่ย
อา
การที่เขา เขา เขาเลือกที่จะไปแบบ ไปลองใช้ชีวิตของเขาดู เขาก็บอกว่าเขาก็ไปพัฒนาตัวเองเหมือนกัน
ค่ะ
ใช่เพราะเขา
อืม
เขาก็ยังเคยบอกฝ้ายว่า ถ้าสมมุติว่าเขาจะกลับมาหาเรา เขาต้อง ร้อยเปอร์เซ็นต์ หมายถึงเขาต้องดีกว่าเดิม
อื
แล้วต้อง ร้อยเปอร์เซ็นต์
ม
แล้วต้องดูแลฝ้ายให้ได้
แล้วอย่างนี้พี่ฝ้ายพร้อมไหมคะถ้าสมมติแบบเขา
อืม
return กลับมาอย่างเงี้ยเราจะเปิดใจไหมหรือ
แล้วเราจะรอ
คือจริง ๆ กับพี่แม็กซ์เนี่ย ฝ้ายพูดเสมอเลย ก็พูดแม้กระทั่งคนในครอบครัวว่า ไม่ว่าจะเป็นยังไงก็ตามแบบเรา เรา เราโอเคอะ เรารักเขา อะไรอย่างเงี้ย
อืม
คือถ้าเขากลับมาฝ้ายว่า ฝ้ายเองก็มี เขาเรียกว่า <chuckles> มันก็มีบทเรียนนะ
อืม
เอ่อ เขาเองเขาก็พยายามพิสูจน์ตัวเอง
อืม
ด้วยตัวเขาเองด้วย เพื่อ
อือฮึ
พิสูจน์ไม่ใช่พิสูจน์เพื่อฝ้ายนะ เพื่อตัวเขาเอง
อืม
ฝ้ายก็คงเหมือนกัน ถ้า ถ้าสักวันจะต้องกลับมา มันก็ต้องแบบ เราก็ต้องมั่นใจในตัวเขาอะค่ะ มันไม่ใช่อยู่
อืม
ๆ จะมาก็มา อะไรอย่างเงี้ย
อย่างนี้สถานะกับพี่บาสตอนนี้เรียกว่าอะไรดีคะพี่
ก็เป็นคนที่พูดคุยกันอยู่
อื
อืม ถ้าเกิดถ้าเกิดพี่แม็กกลับมาจริง
ม
ๆ แล้วอย่างงี้ แล้วพี่บาสล่ะคะ
โอ๊ย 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 โอ๊ย
ยากละ
หนูยังตอบไม่ได้ <laughs> ไม่รู้จริง ๆ ตอนนี้ ตอนนี้คือทุกอย่างมันแบบไม่รู้เลยอะคือมันเหมือน
ค่ะ
มัน มัน มันเปรียบเทียบเหมือนเราไปนับหนึ่งใหม่อะ เหมือนเราไปเริ่มต้นพูดคุยกับใครเนี่ยทำความรู้จัก
เออ
จริง ๆแล้วการทำความรู้จักมันไม่ได้หมายความว่าเราต้อง
ค่ะ
ต้องคบกัน สักวันเราอาจจะไปเป็นเพื่อนที่ดีต่อกัน
อืม
อะไรอย่างเงี้ย
อืม
ซึ่งพี่บาสก็ โอ้โฮ เขา เขาก็ดีมากอะ
อืม
ซึ่งพี่ พี่ อย่างฝ้ายยังบอกพี่แม็กซ์ เฮ้ย พี่บาสเขาดีมาก อะไรอย่างเงี้ย เออ เขานิสัยดี
อืม
สุภาพด้วย อะไรอย่างเงี้ย
อืม
คือค่อนข้างแบบเราคุยแล้วเราก็โอเคนะ แต่การที่คนเราจะมาเป็นแฟนกันมันมีองค์ประกอบหลายอย่างไง
ค่ะ
มันไม่ใช่แค่ว่าดีอย่างเดียว มันต้องเป็นความรู้สึกที่เราเจอคนนี้แล้วเราแบบ เออ เฮ้ย เรารู้สึกอยากมองหน้า อยากอยู่กับเขาไปตลอด
อาอา
อะไรอย่างงี้ไง ซึ่ง ฝ้ายว่าคน คนแบบนี้มันไม่ได้อยู่ดี ๆ มาหาได้แบบภายในเวลาไม่กี่เดือน มันก็เลยต้องเรียนรู้กันไป เพื่อที่เราจะได้รู้ว่า อะไรที่เป็นเขาเราโอเคไหม
ค่ะ
แล้วอย่างเงี้ย อ อย่างที่เป็นเราเขาโอเคไหม
อื
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ยังบอกพี่บาสว่า
ม
พี่บาสก็คุยกับคนอื่นได้เหมือนกัน
อ๋อ